คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด มกราคม หกหก นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับอ่า อันที่หนึ่งเลยนะครับ ทองคำนะครับ ตอนนี้นะ ยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายนะครับ ที่มันจะขวางทางเนี่ย ไม่ให้ทองคำนะครับ มันดีดตัวขึ้นไปได้นะครับ อยู่ที่ด่านราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ ด่านนี้เป็นด่านที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะถ้าเกิดราคาทองคำครับ มันสามารถทะลุด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ จากนี้ไปก็จะไม่มีอะไรมาขวางทางทองคำได้แล้วนะครับ ทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องได้เรื่อยๆเลยนะครับ เป้าหมายกำไรแรกเนี่ยที่มันจะไปถึงเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ นี่คือกรอบแรก แล้วก็กรอบสุดท้ายนะครับที่ทองคำมีโอกาสจะไปถึงได้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วครับอาทิตย์หน้านะ ต้องให้ความสำคัญมากๆกับด่านราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ทองคำมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมา แต่ถ้าเกิดผ่านด่าน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ขึ้นไปได้ครับ เป็นอันว่า game over เลยนะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไหลขึ้นได้เรื่อยๆ จนถึงแตะ สองพัน เหรียญได้เลยนะครับ อ่ะ สมมุตินะครับว่า ด่านราคาทองคำ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ยมันขวางทางไม่ให้ทองคำเนี่ยขึ้นต่อได้นะครับ ขวางทางเอาไว้สำเร็จเนี่ยทองคำมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาในอาทิตย์หน้านะครับ ที่กรอบราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญ แล้วก็กรอบที่สองครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ แล้วก็กรอบที่สามครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ แน่นอนครับ จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ย ปัจจุบันนะครับ ก็ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ถ้าเกิดสมมุติว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันสามารถย่อตัวลงมาและหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญลงไปได้นะครับ ทองคำมันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันที และก็จะเข้าสู่โหมด sideway อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้การเทรนขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยนะครับ มันหยุดชะงักนะครับ แต่ถ้าเกิด ราคาทองคำนะครับมันยังไม่สามารถหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้นะครับทองคำเนี่ยยังไม่มีทางเป็นขาลงจริงๆเด็ดขาดนะครับอันนี้อาจารย์เติ้งฟันธงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดราคาทองคำนะย่อตัวลงมาตามสามกรอบเมื่อกี้นะครับใครที่รอดักเปิดซื้อ buy อยู่นะครับจะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้นะครับรอดักเอาไว้ได้เลยครับนะสามารถช้อนซื้อได้ ก็แปลว่าอาทิตย์หน้านี้นะครับกรอบทองคำนะก็จะวิ่งอยู่ในกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็วิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับน้ำหนักนะครับยังให้ไปทางฝั่งเปิดซื้อ buy มากกว่านะครับราคาทองคำย่อตัวลงมาครับก็ทยอยเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับเก็บ buy อย่างเดียวนะครับ สมมุติพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์นะครับเปิดตลาดมานะ ราคาทองคำนะครับมันดีดตัวขึ้นต่อนะครับทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญขึ้นไปได้นะครับหนึ่งเก้าสองสามนะ ก็ให้เสี่ยงเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยได้ฟันกำไรประมาณสักที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยอันเนี้ยได้ฟันกำไรตรงนี้แน่ๆแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดทองคำนะครับมันสามารถทะลุด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับอันนี้ให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับอีกไม้หนึ่งนะครับเพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อไปถึงระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เหรียญนะครับถึงจุดนี้นะครับทองคำเนี่ยน่าจะเริ่มแผ่วตัวลงหรือว่าเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ยขวางทางไว้อยู่นะครับแล้วก็น่าจะขวางทางได้นะครับในรอบแรกนะครับ อ่า สำหรับคนที่อยากเสี่ยงเปิดขาย sell นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะ ก็ให้ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับไม้แรกเนี่ยที่หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ หลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่หนึ่งเก้าศูนย์แปดจนถึงหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ไม้สองครับ ตั้งเปิดขายที่หนึ่งเก้าศูนย์แปดหลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่ หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ไม้ที่สามครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับหลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ หมายที่สี่ครับตั้งเปิดขาย sell stop เนี่ยที่หนึ่งแปดเก้าสองหลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่หนึ่งแปดแปดสาม จนถึงหนึ่งแปดแปดห้า แล้วก็ไม้ที่ห้าครับตั้งเปิดขาย sell stop ที่หนึ่งแปดแปดห้านะครับหลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่หนึ่งแปดเจ็ดหกจนถึงหนึ่งแปดเจ็ดแปดได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญลงไปได้นะครับสามารถเสี่ยงเปิดขาย sell ได้แบบหมดหน้าตักเลยนะครับทำกำไรอย่างน้อยๆสัก ห้าถึงสิบ เหรียญเนี่ยเป็นจังหวะแรกที่เราทำกำไรได้นะครับ ส่วนคนที่รอเปิดซื้อ buy นะ ผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่า ย่อลงมาก็สามารถเสี่ยงเปิดซื้อ buy ได้ตลอดนะครับ ทะลุขึ้นไปตามแผนเมื่อกี้ก็สามารถไล่ซื้อได้เลยนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ อาจารย์เติ้งยังคงต้องให้นักลงทุนครับ ลองเสี่ยงยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับ ตามเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกลัวนะครับ กลัวว่า ทองคำเนี่ยมันจะเททิ้งลงมาวันไหนก็ยังไม่รู้ ซึ่ง เอาแหละนะครับ มันจะเทเททิ้งลงมายังไงก็ตามเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเราก็มีจุด stop loss เนี่ยที่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ แต่ตอนเนี้ยต่อให้มันเทลงมานะครับ แล้วมันยังไม่หลุด หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เนี่ย แนะนำว่าเสี่ยงเข้าซื้อ buy นะครับ เก็บกำไรตอนที่มันดีดตัวขึ้นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะเอาตัวรอดในช่วงวิกฤตของทองคำณตอนนี้นะครับ ก็เป็นว่าอาจารย์เติ้งเนี่ยก็กล้าฟันธง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับว่าตราบใดที่ยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ทองคำไม่มีวันเป็นขาลงเด็ดขาด แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ได้ โอเค อันนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าทองคำพลิกเกมนะครับ เป็นขาลงระยะกลางทันทีนะครับ คนที่ติดดอยอยู่นะครับ ก็อาจจะ stop loss ออกไปบางส่วนก่อนก็ได้นะครับ จบนะครับสำหรับ Gold Spot นะ วันนี้มาแบบสั้นๆ เนื้อเนื้อได้ใจความเลยนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ก็ หกจุดห้า นะครับ ผมสรุปให้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทองคำแท่งออนไลน์ก็ หกจุดห้า นะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัวอยู่นะ จะกลายเป็นขาลงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาทองคำเนี่ยมันจะต้องย่อตัวลงมานะครับ ให้หลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย กับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองให้ได้ทั้งสองจุดนี้นะครับ หลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทลงมาได้ก็จริง แต่ไม่หลุด สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวทองคำมันก็จะดีดตัวขึ้นไป แต่ถ้าหลุดได้ทั้ง สองหมื่นเก้าพันหกร้อย กับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ทั้งสองจุดเลยนะครับ ทองคำจะกลายเป็นขาลงเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป้าหมายกำไรขาลงครับ มีโอกาสจะลงกลับไปที่เดิมครับที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อบาททอง แต่ถ้าเกิดในอาทิตย์หน้า ราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันยังยืนเหนือ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท กับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทได้อยู่นะครับ ถ้ายังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่นะ ยังไงทองคำเนี่ยมันก็ดีดตัวขึ้นต่อนะครับ แนวโน้มเนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปถึงกรอบราคา สามหมื่น ถ้วน จนถึง สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะไปจบที่ สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าราคาทองคำครับ มีโอกาสจะย่อตัวลงมาได้ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ อาจตอบเลยครับ กรอบแรกครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ กรอบที่สอง สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ กรอบที่สาม สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ใครรอดักเปิดซื้อบายนะครับ สามารถรอดักเปิดซื้อบายทั้งสามไม้นี้ราคานี้ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากเปิดซื้อบายนะครับตอนทองคำดีดตัวขึ้นไปนะให้จับตามองที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุขึ้นไปดีดตัวขึ้นไปได้นะครับเสี่ยงเปิดซื้อบายตามขึ้นไปได้เลยนะครับเป้าหมายกำไรครับน่าจะฟันกำไรได้ประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งร้อย จนถึง สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับคงไม่น่าจะพลาดกำไรตรงกรอบนี้นะครับ จบ สำหรับทองคำในอาทิตย์หน้านะครับในช่วงสามวันต่อจากนี้นะครับก็คงต้องให้กำลังใจกับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะ ติดเหวติดเซลกันเยอะพอสมควรนะครับส่วนคนที่ติดดอยอยู่นะครับก็น่าจะยิ้มแก้มบานนะครับเป็นเป็นฟันกำไรกันได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะทองคำเนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นมาสามร้อยกว่าเหรียญเลยนะครับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ติดเหวแล้วก็ดีใจด้วยสำหรับคนได้กำไรนะครับ